สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะโอ้ยดูรุ้งกินน้ำค่ะพี่น้องเจ๊ตุ่มมาถ่าย ที่นาน้ำท่วม พอดีเห็นรุ้งกินน้ำสวยมากเลยนะคะ พี่น้องดูดูดูค่ะ สายรุ้งกินน้ำฝนก็กำลังจะตก มืดมาแล้วค่ะมืดมาแล้ว มืดมาก็ตกเลยนะคะ มืดมาก็ตก มืดมาก็ตกโอ้ยพี่น้อง ดูดูรุ้งกินน้ำ สวยไหมคะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มขยายหน่อยๆนะ ดูรุ้งกินน้ำค่ะพี่น้องสวยไหมคะ มืดมาก็ตกเลยนะคะ มืดมาก็ตก มืดมาก็ตก โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสวยมากเลยรุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำงามแท้ ชมนะคะ ชมรุ้งกินน้ำ ที่บ้านเจ๊ตุ่มเรียกว่ารุ้งกินน้ำ ภาษาไทยคงจะเรียกว่าสายรุ้งแล้วมั้งเนาะ หรือเรียกเหมือนกันไหม รุ้งกินน้ำงามแท้แม่ประยงโอ้ก็คงเรียกเหมือนกันแล้วนะเพลงเขาร้อง สวยนะคะ สวยมากเลย มืดมาแล้วค่ะมืดมาแล้วจะตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมนาก้อยอีกรอบสองแล้ว ท่วมคันนาแล้วค่ะท่วมคันนาแล้วถ้าตกมาอีกรอบนี้ก็มิดคันนา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ยังไงก็ต้องมิดคันนา เฮ้ย พี่น้อง ฝนดีเกิน ถ้าฝนดีขนาดนี้ข้าวเราไม่ได้แล้วเราจะเอาข้าวที่ไหนกิน ข้าวก็แพงเนาะ ข้าวที่เราเก็บไว้เราเห็นข้าวงามแล้วเราก็ปล่อยออกไปหมดแล้ว น้ำก็ยังจะมาท่วมอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูรุ้งกินน้ำค่ะดูรุ้งกินน้ำ สวยไหมคะ มืดมาตกเลยนะคะน้ำมืดมาตกเลย โอ้ยเป็นวงสวยมาก สมใจดูรุ้งกินน้ำนะคะ นานๆจะเจอชัดๆอย่างนี้สักทีหนึ่ง จะเหมาะเจาะกับได้การได้จับกล้องถ่าย <laughs> พอดีลงมาถ่ายน้ำท่วมเนี่ยน้ำกำลังเข้ามากำลังจะมิดต้นข้าวจะท่วมคันนาแล้วน้ำท่วมคันนาแล้ว พอดีเหลียบไปเห็นรุ้งกินน้ำพอดีฝนกำลังมืดมาค่ะ ฝั่งนี้ตกแล้วค่ะฝั่งข้างหลังเจ๊ตุ่มกำลังมืดมาอยู่ โอ้ยพี่น้องฝนดีเกินปีนี้ เขาบอกให้ระวังน้ำท่วมระวังน้ำท่วมมันก็คงจะเป็นจริงที่เขาบอกตามคำทำนายเขาบอกไว้แล้วเนาะปีนี้น้ำจะท่วมใหญ่น้ำจะท่วมหนัก ข้าวจะเป็นราคา จะเป็นที่ไหนเราข้าวเราหมดแล้ว ก็มีแต่ในทุ่งนานี่แหละ ชมรุ้งกินน้ำค่ะพี่น้องนานๆจะได้เจอสักครั้ง เจอชัดๆจังๆอุ้ยสวยมากเลย โอ้ยพี่น้องเพื่อพี่น้องยืนตากแดดถ่ายก็ยอม <laughs> แดดกำลังจัดเลยค่ะ บ่าย4 โมง5 โมงเย็นเนี่ย 4-5 โมงเย็นก็แดดจัดอยู่นะคะทุกวันเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อน 4-5 โมงเย็นก็เริ่มจะมืดโพเพละอันนี้แดดยังจัดอยู่เลย โอ้ยสวยมากเลยรุ้งกินน้ำงามแท้ รอบนี้อยู่นานด้วยนะ ปกติอยู่ๆแป๊บเดียวก็หาย แต่รอบนี้อยู่นานมาก จับกล้องถ่ายไว้ทันเลย ชมด้วยกันนะคะชมรุ้งกินน้ำ สายรุ้งชมสายรุ้ง มืดมาตกแล้วพี่น้องมืดมาก็ตกมืดมาก็ตกโอ้ย เจ๊ตุ่มมาถ่ายให้ดูน้ำท่วมนาอีกรอบหนึ่งนะคะรอบสองนะคะเนี่ยกำลังไหลเข้ามาค่ะท่วมคันนาแล้วขณะนี้ท่วมคันนาแล้วพอดีเรือไปเห็นรุ้งกินน้ำ ฝั่งนู้นตกแล้วค่ะฝั่งนู้นตกแล้ว ตกแล้วค่ะฝั่งนู้นตกแล้วตกแล้วตกแล้วฝั่งนู้นตกแล้ว ก็เลยพอดีเหลือบเห็นรุ้งกินน้ำก็เลยถ่ายพี่น้องดูก่อนนะนานๆจะเจอรุ้งกินน้ำสักครั้งหนึ่งเนาะ นานๆจะได้ถ่ายชัดๆสักครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟ ชมนะคะชมรุ้งกินน้ำสวยงามค่ะ ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยฝั่งนู้นฝนกำลังมาฝั่งนี้ก็ฝนก็ตกแล้วรุ้งกินน้ำเรียบร้อยแล้ว ชมรุ้งกินน้ำนะคะ สวยงามมากเลยพี่น้อง เจ๊ตุ่มก็ ถ่ายไม่รู้จะถ่ายไงเนาะ ฝนก็กำลังจะตก เราจะจับกล้องยังไงพี่น้อง น้องถึงจะเห็นชัด แดดออกนะคะ ฝั่งนี้แดดออกจ้าเลย ฝั่งนู้นรุ้งกินน้ำ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ รุ้งกินน้ำค่ะพี่น้อง รุ้งกินน้ำงามแท้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ